สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงอะไรไม่รู้ มา มาชมกันเลยค่ะ อานีอานิซานิยาย We are the star the world Have the world it got it wow It's got the world it's got away Na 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 อาชิโด Na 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 อาชิโด It's got the it's got the world Oni ani sa no sa Ini ka do wa ni ya no sai Ini ya no sa no wa do fi ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บาย.